ตกลงใครจะซื้อ
อ้าวพ่อพ่อค้าหลบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่ารู้ตัวจริงมา
เอฟ ซี บอก
หน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี บอกเที่ยวหน้าตาชาญจะไม่มาแล้ว
ถ้าหนูขนาดนี้
มันเล่นหนู
ขนาดไหน
ตาไม่มาขายอีก
ตา ตาหนูพวกนี้เรียกชื่อหนูอะไรคะตา
รูหนูจะ
ตาเรียกหนูพุกเหรอคะ
มันเล่นมันเล่นหนูกูทะเลเลยวะ
หนูหนู
เดี๋ยวนาเรา
ส้มแม่
หนูพุกหนูนา
ตัว
หนึ่งถึงกิโลไหมคะตา
ช่วยคนละตัวสองตัวก็ตาก็จะมาขายบ่อย
ตา ตาอย่างสองร้อยบาทนี่ตัวหนักกี่ขีดคะ กี่กิโลคะตา
ๆก็ประมาณแปดขีด
ประมาณแปดขีดโอ้เกือบโลนะคะ
เพราะ
สองร้อยบาทเกือบโล
แล้วมันจะมันจะเกือบกิโลนะ
โอ้
แต่ยังยังไม่ได้ถอนขนนะ
ช่างช่างเหมือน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 ขายทุเรียนน่ะ
ค่ะ
ทำการขายขาย
แล้วก็ปอก
อ่ามันถ้าปอกแล้วอีกอีกราคาหนึ่งถ้ายังไม่ปอกก็อีกราคาหนึ่ง
อ่า
เขาก็จะขายแบบนี้เขาขายทุกตัว
นะคะตัวหนึ่งประมาณแปดขีดนี่นะสองร้อยเนาะเกือบกิโล
แม่จับตัว
เอาเอาแล้วขายหน่อยครับเอาแล้วขายแล้วขาย
นั่นแหละ
อะไรนะ มาต่อยว่าไงนะขายกันเองไหมนี่
เอาหนูไหมพี่
เอาไหมพี่
เอาหนูไหมพี่เอาแม่ไหมพ่อ
เอาแม่ไม่พ่อเลย
เอาหนูไหมเอาหนูไหมเอาหนูไหมร้อยแปดสิบค่ะ ถ้าหนูทำให้ก็
ถ้าร้อยแปดสิบเลข
เอาแล้วคนเดียว
ก็ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปด
นั้นพี่ทำเองนะ
ตาชาญบอกกูไม่มาขายแล้วเชียวหน้ากูไม่
หนูก็เละเลย
เอามีคนสืบตา
อาจารย์ไม่อยากขายแล้วบอก
เละเลย
โฆษณากระเด้งเละตุ้มเป๊ะ
พากันติดเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ
อันนั้นเอา
เดี๋ยวตาอยู่พุ่งไป
ลุงจิมมี่นะ
อ๋อ
ลุงจิมมี่เหรอ
โอ้มอบให้ลุงกินเหรอคะ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไง
ช่วยตาชาญหนึ่งตัวอีกเอ่อพี่อ๋อช่วยตาชาญอีกหนึ่งตัว
โอ้โหพี่อ๋อหนึ่งหนูตัวใหญ่หนึ่งตัว
ของพี่อ๋อนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ราชินีถือตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาข้างหลังคงคงให้ลูกสาวขายข้างหลังสาว
อันนี้ตัวกลางค่ะร้อยแปดสิบ
ไม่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 ถ้าคนอื่นมาขายผมไม่ซื้อผมจะซื้อของตาชาญ
โอ้ที่คนตาชาญขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ลุงนี่ว่าจะมาขายหนู
ได้หนูแล้วค่ะ
หนูเหรอ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็ชอบกินอยู่ถ้าไปบ้าน
ไปย่างไปย่าง
ที่บ้านที่บ้านผมก็ทำฟาร์ม
ไปย่างเลย
ว่าตัวเล็กกว่านี้ตัวนี้ย่างอร่อย
อะไรนะหนูนาเหรอ
หนูนาหนูพุก
แน่นอนครับ
เจ้าสิซื้อป่ะหนู
เดียวเลยตัวเดียวครับ
เจ้าสิซื้อป่ะ
หนูนี่ไม่ต้องซื้อพี่
บ่ต้องซื้อบอก
กินพี่
หนูตัวเนี้ย
เออเพิ่งเพิ่งมาใหม่เพิ่งเห็น
อยากได้หนู
อยากเล่นหนูนะครับ
น้องนายอีกนะคะน้องนายอีก
อาตาชาญตาชาญมีคนถามว่าหนูมีขนไหมครับ
โอ้โหถอนคนหมดเลยครับ คนครับ
ตาชาญบอกตอนขนหมดแล้ว
มีหลายขนาดนะคะ นี่ตัวเล็กนี่ก็โอ้โห ตัวเล็กนี่ก็ร้อยห้าสิบใหญ่มากแล้วนะคะภาษา
อันนี้บอก
ค่ะร้อยห้าสิบ
ต้องพี่อ๋อ
เอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ
อม
อ๋อแรก
ภาษาไม่ได้ไม่มีตังค์
เลย
ย่าง
อ๋อ อร่อยอยู่
ติดตามช่องบ่าวนกกองครับนี่ครับ
โอ้โห
ป้า สุดท้าย
ภาษาภาษาไทยหนูเลยครับภาษา
สุดสุดท้ายได้แฟนรออันได้ได้แฟนสวยนี่ร้อยหนึ่งเนาะ
โอ้โห โอ้สุดท้าย
ติดตามช่อง
ภาษาภาษา
ภาษาจะซื้อ
บ่าวนกกองครับ
ขายหนูเลยภาษา
ครับ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีเปลี่ยน
ครับ ที่นี้ครับ